สวัสดีรีวิววันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับช่องครูพาดูนะครับ ก็วันนี้จะมา นำเสนอเครื่อง คั้นผลไม้สกัดเย็นนะครับ ยี่ห้อ Blendplus นะครับ รุ่น Mini slow juicer ใช่ไหม juicer อ่าหน้าตากล่องก็ภายในกล่องมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยชิว สำหรับอุปกรณ์ที่จะได้จากเครื่องนี้นะครับ ก็มีตัวเครื่องนะครับ ก็ฐานมอเตอร์นะครับ สายไฟนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีเขียวมิ้นท์สวยเลยนะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวสีขาวๆนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นสกรูเกลียวนะครับ ใช้ สำหรับนะครับคั้นน้ำผลไม้นะครับ และดูดเข้าไปนะครับ ตัวที่สามก็คือตัวกรองนะครับ ตัวกรองกรอง กากกับ น้ำออกมาด้วยกันนะครับนะ อย่างหนึ่งก็คือแปรงสำหรับ ทำความสะอาดเครื่องนะครับ นะ อย่างที่สี่ครับนะ คือ โถแยกน้ำแยกกาก แล้วก็จะมี ช่อง น้ำผักผลไม้นะครับ กับช่องแยกกากนะครับ นี่ นะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ดังนี้ อันต่อไปคือถาดรองกับฝาปิดนะครับ แล้วก็ที่ใส่ ผลไม้นะครับ ก็จะมีไม้กดมาให้เราด้วยนะ นี่ นะครับชึมนี่เห็นไหม สวยงาม นะครับ อุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือเครื่องของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผลไม้ลงไปเลยนะครับ นี่ ขอลองชิมกากหน่อยนะมันมีรสชาตินะ
พอแล้วเรื่องมันไม่มีแล้วพอพอ
มันก็มีรสชาติเดิมอยู่นะ แต่มันน้ำมันหมดเลย มันแห้งเลย
น้ำนี่
อ่ะสำหรับตอนนี้นะครับ ก็ถึงเวลาชิมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปนะครับ โอ้โห ผมไม่ชิมอ่ะ ชิม
ไม่มันมีแต่มันมีฟองอ่ะไม่ได้ไม่ได้
เหลือมา รสชาติ
อืมอร่อยตรงอร่อยอ่ะ
เฮ้ยอร่อย ถ้าใส่ ไม่ต้องใส่เกลือเลยมั้งเนี่ย
ไม่ต้องใส่เลยแล้วเนี่ยน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมมันหวานแบบ
เออ
มันมีกลิ่นของแอปเปิ้ล
กินกับแอปเปิลเพราะเราใส่แอปเปิลไปเยอะน่ากินแอปเปิลก็เลยเยอะ
ครับ แล้วบีทรูท
นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สูตร
ใช่อ่ะ
แล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะ
อันนี้ไม่มีสูตร
อ่าอันนี้ไม่มีสูตรคือมีผลไม้อะไรใน
อยากอยากใส่ผลไม้อะไรใส่ค่ะ
ใช่มีผลไม้อะไรในตู้นี่เราใส่ไปเลย
อยากใส่ผักกับผลไม้ก็ใส่ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ